กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์กับน้องทอมแห่งช่อง สามT พี่น้องนะครับผม วันนี้มันเป็น คอนเทนต์ที่ผมทำขึ้นมาเพราะว่ามีคำถาม ใน คอมเมนต์นะครับของผมเขาถามว่า ผม ถ่ายต้นไม้ลงไปเนี่ยครับในวิดีโอคลิปเนี่ยครับทำไม ต้นไม้ของผมใบสวยใบมัน ผมก็บอกว่าเช็ดใบแต่ว่าเออผมลืมนึกว่า บางต้นมันไม่ได้ไม่ได้แค่ไม่ได้แค่เช็ดใบ ผม มีการแต่งตัวเพิ่มเข้าไปนิดนึงนะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูครับว่า ผมแต่งตัวต้นไม้อย่างไรสำหรับวันนี้ผมก็มากับ น้องเสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์นะครับก็ ตั้งแต่ไซส์เล็ก นะครับผม แล้วก็อย่างเงี้ยครับขยับไซส์ขึ้นมานะครับผมไปเรื่อยๆครับ ในนี้ถ้ามีของต้นไม้ของใครก็ขออนุญาตด้วยนะครับมีคนฝากเลี้ยงไว้อยู่นะครับผม อ่านี่ก็สวยงามนะครับผม นี่ด้วย ปั๊บ นะครับผมอ่า ส่วนตัวนี้ก็ รอเธอแตกหน่อแตกกอนะครับก็จะทำการขยายครับตอนแรกว่าจะหั่น ทำไปทำมาก็เก็บไว้ก่อนนะครับผม <laughs> มันใบมันติดด่างครับก็เลยเก็บไว้นะครับผมติดด่างใบละนิดใบละหน่อยครับเริ่มติดมาทุกใบแล้วครับตอนนี้ใบบนๆเริ่มติดด่างมาแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยว ถ้าผมแต่งตัวเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูว่าเขามีรอยด่างจริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าที่ผมบอกว่าแต่งตัวต้นไม้ทำยังไง อย่างแรกผม ทำการเช็ดใบผมจะใช้ตัวนี้ครับผมเตรียมไว้ ทุกคนอาจจะใช้ต่างกับผมก็ได้ครับผมใช้ ทิชชู่เปียกครับผม ทิชชู่เปียกมันจะมี ตัวแป้งตัวบางยี่ห้อก็เป็นกลิ่นหอมเป็นน้ำหอมนะครับก็ รบกวนนะครับเอาไปล้างนี่ผมล้างมาแล้ว ล้างให้หมดก่อนแล้วก็ให้มันเปียกๆน้ำเนี่ยครับแล้วทำการ เช็ดใบบางท่านใช้ ผ้าได้ไหมบางทีเป็นผ้าขนหนูมันก็จะมีขนติดมาแต่สำหรับทิชชู่เปียกจะไม่มีปัญหานั้นถ้าท่านใดใช้ทิชชู่ธรรมดามันก็จะละลายนะครับผมนอกจากใช้ทิชชู่แบบหนาแบบทนน้ำก็ได้แต่ว่าผมว่าอันเนี้ยอันเดียว ท่านล้างไปเถอะ ห้าร้อยต้นก็ใช้แผ่นเดียวได้ครับผม เราเริ่มต้นจากการเช็ดใบก่อนนะครับผม นี่ เช็ดใบเลย ปั๊บปั๊บ ก็บางอันก็เปื้อนมากบางอันก็เปื้อนน้อยนะครับ แล้วแต่นะครับ เช็ดเสร็จสังเกตมันจะมีน้ำเกาะอยู่เดี๋ยวเราให้น้ำมันระเหยนิดนึงแล้วเราค่อยใช้ กระดาษแห้งเช็ดซ้ำอีกทีนะครับอันนี้ผมขอเช็ดทุกต้นนะครับบางต้นเนี่ยถูก ถูก ผมแต่งตัวมารอบนึงรอบหนึ่งแล้วนะครับผมเพราะว่ามันสวยดีครับเวลาถ่ายรูป สวยมากครับสำหรับสำริดถ้าแต่งตัวนะฮะ แต่งตัวแล้วจะสวยมาก ขนาดนางงามไปประกวดนางงามนะครับ ก็สาวธรรมดาเนี่ยครับผม เขายังจับอาบน้ำแร่แช่น้ำนม เคลือบนู่นเคลือบนี่ เราก็ต้นไม้อยากให้สวยงาม เราก็ เอาบ้างนะครับ แต่งตัวให้น้องหน่อยนะครับผม อ่า เห็นแล้วต้องว้าว นะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับผม อ่า นี้ต้นนี้ผมปาดไปละ ไอ้สองต้นนี้มันถูกการเคลือบมารอบแล้วฮะ จะน้อยหน่อย ไอ้ต้นนี้ก็ ยังน่าจะยังไม่เคยโดนเคลือบนะ เพราะก็เช็ดปุ๊บรู้สึกใบด้านเลยครับ อ่า ฝุ่นเกาะเยอะใบด้านนะฮะ บางคนก็ถามว่าเคลือบจะมีอันตรายต่อใบไม้ไหม มันที่ผมเจอนะครับสำหรับเสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์ก็ก็ยังไม่เป็นไรนะครับผม แต่มีบางพืชไม่ได้ เดี๋ยวค่อยทำคลิปต่อไปครับ อ่า อันนี้ ผมมาพาอันที่ทำแล้วสวยก่อนครับ before and after นี่รู้เรื่องเลยครับผม สวยจริง แล้วใบไหนติดด่างมันจะเห็นชัดขึ้น เพราะว่ามันจะช่วยเอ่อไปเหมือนลบเลือนรอยที่เป็นแบบ คราบน้ำที่มันขาวๆติดอยู่อะไรเงี้ยครับ ช่วยได้เยอะเลยนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ทำไมมันช่วยได้ แต่แต่รู้ว่าใช้ตอนผมประกวดไม้ครับ ก็ก็ใช้สูตรนี้ครับ ล้างใบ ล้างอย่างเดียวเดี๋ยวก็เป็นคราบน้ำติดครับ ก็ต้องมีตัวช่วยครับ มีแว็กเคลือบหน่อยนึงนะฮะอ่าเดี๋ยวขั้นขั้นตอนนี้เรายัง ล้างใบกันอยู่นะครับผม ใบนี้ติดด่างนะเนี่ย เดี๋ยวต้องรอเคลือบก่อนให้มันเห็นชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดเช็ดไปเลยครับ บางคนถามว่าเช็ดแรงเช็ดเบาเช็ดอะไรก็ประมาณนึงนะครับ ไม่ต้องไป ขัดถูแบบ เหมือนสกอตไบรท์ขัดหม้ออย่างนั้นก็ไม่ไหวนะฮะ ปาดปาดไปก็พอครับ แล้วก็ถ้าเขายังมี คราบอยู่นิดหน่อย ไม่เป็นไรครับ ถ้านิดเดียวไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเจอตัวแว็กเข้าไปแว็กมันจะ เคลือบกบรอยคราบทั้งหมดเลยนะครับผม แต่ไม่แนะนำให้ใช้บ่อยๆครับ ผมจะแนะนำให้ ใช้ไม่ต้องการถ่ายรูปสองประกวดสามอวดนะครับผม อวดเพื่อนเนี่ยครับ ได้เลย ใครจะมาดูเนี่ยขอเวลาวัน นะครับผม ฉีดไปแล้วใหม่ๆผมว่ามันก็สวยแหละ แต่ว่าถ้าทิ้งไว้สักวันเนี่ยมันจะปรับแสงปรับสีของมันเองนะครับ พอดีสวยเป๊ะเลยครับผม ประมาณหนึ่งวันนะครับ จากที่ผมสังเกต จริงฉีดปุ๊บมันอาจจะดูหลอกๆก่อนครับ ตอนแรกครับ แต่ถ้าทิ้งไว้สักวันหนึ่งฮะ กำลังสวย แต่ทิ้งไว้สักวันเนี่ยผมจะใส่ใน ถ้าถ้าเป็นไม่ได้คือพื้นที่ที่แบบไม่มีขี้ฝุ่นบินมาใส่อะครับอ่าก็แล้วแต่ท่านท่านอาจจะไว้ในห้องไว้ในอะไร แล้วแต่ท่านนะครับ ของผมก็ยัดตู้อบครับ ลงเรือนพลาสติกนะครับ ยัดเข้าไปเลยครับ ผมก็ ลมมันไม่พัดฝุ่นมันก็จะไม่ฟุ้งมาเกาะ แล้วก็ธรรมดาไว้ข้างนอกมันอยู่ได้อยู่ได้ครับ ต่อให้มีฝุ่นก็ใช้ทิชชู่ธรรมดาปาดปาดออกมันก็ออกนะครับสำหรับ ถ้าเราแว็กแล้วนะครับ เราเคลือบเคลือบสีเขาแล้วนะครับผม ขนาดซื้อรถมาแพงๆครับ ยังไปเคลือบแก้วเลย ต้นไม้ซื้อมาแพงก็เคลือบบ้างก็ได้นะครับ ผมเช็ดทุกต้นแล้วนะ อ่า ผมเช็ดหมดทุกต้นปุ๊บ ผมใช้กระดาษแห้ง แต่ถ้าเป็นแบบ อันนี้ผมแบบแบบหยาบหน่อยนะครับ วันนี้ผมให้ใช้ ไว้ให้ป้าครับ คนแก่เขาใช้เขาชอบแผ่นอย่างเงี้ยครับ มันมันเหนียวทนดี แต่จริงใช้แบบนิ่มๆครับจะดีกว่านะครับผม เดี๋ยวผมเช็ดน้ำออกก่อนนะครับ นี่ก็ไม่ยอมเอาหน้าตัวเองออกกล้องหลายวันนะครับ โซมนอนดึกทุกคืน ไกลๆนี่เห็นตาเนี่ยโหชัดเลย ไม่หลับไม่นอน กลางคืนชอบ นั่งดูอะไรก็ไม่รู้ครับผม ดูไปเรื่อยครับผม ตื่นสายหน่อยครับ ช่วงนี้เดี๋ยวอีกประมาณเดือนกว่าก็ต้องปรับ ปรับร่างกายใหม่ครับ ต้องนอนไวตื่นเช้าครับผม อ่า ค่อยๆซับไปนะครับ อย่า อย่าไปกดแรงนะครับ เดี๋ยว <laughs> บางต้นมันใบใบมันเล็กอะครับ เดี๋ยวมันหักนะฮะ ต้องค่อยๆนะครับผม ท่านดู YouTube ของผมไปก็ท่านก็จะได้ฟังเสียงธรรมชาติคือนกกระจอกนกกระจิบนะครับ แล้วก็จะมีเสียง เนี่ยครับ ซาวแท็ก ปงปงปงฉึ่งนะครับผม บ้านติดอู่ครับผม อ่า บ้านอยู่ติดอู่นะครับผม ก็ บ้านติดอู่ก็มีปัญหาตรง <laughs> อู่เคาะด้วยครับผม เคาะทั้งวันนะครับ ไม่รู้จะรอถ่ายตอนไหนได้เลยนะครับผม เคาะกันทั้งวันนะครับ อ่า อันนี้เนี่ยดูสังเกตพอเช็ดแห้งแล้วก็ เช็ดปุ๊บ เขาก็ ก็สวยระดับหนึ่งแล้วนะครับผม อ่า สวยระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่าเราต้องให้วิ้ง เราต้องให้วิ้งนะครับ เดี๋ยว โอ้โห อันนี้ เช็ดแล้วยังมีคราบน้ำ อ่า เดี๋ยวผมจะ ต้นนี้เป็นต้น เอ่อ case study เลยนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เอ่อ มันไม่สวยไม่เป็นไรครับผม ตัวนี้ไม่สวยไม่เป็นไร แต่ว่าจะทำให้ดูครับว่า ถ้ามันมีคราบน้ำติดอยู่อย่างเงี้ย ถ้าผมฉีดแว็กเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนาะ เดี๋ยวให้ดู before and after นะฮะ ก่อนและหลังนะครับ ก่อนฉีดหลังฉีดนะครับผม ตัวนี้จำไว้นะครับ ไม่ ไม่รู้ในอันนี้มันโฟกัสหรือเปล่าครับ เออ โอ้โห เห็นคราบน้ำบนนี้ไหมฮะ คราบน้ำขาวๆนะครับ อ่า ต้อง ต้องดูตาดีๆหน่อยนะฮะ นะครับ เออ เห็นคราบน้ำขาวๆจำไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดไล่แล้วก็ เดี๋ยวขอเช็ดใบให้ครบก่อน ปล่อยให้เป็นคราบขาวเลยครับ ผมจะฉีดไล่แล้วดูครับ รอ รอดูว่า มันจะเป็นยังไงหลังจากใช้แว็กตัวนี้แล้วนะครับ แว็กตัวนี้ก็ไม่ต้องถามซื้อผมครับ ซื้อในแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ขายออนไลน์เจ้าใหญ่ๆอะครับ ไอ้พวก ยี่ห้อสีส้มสีส้มอะไรนะครับ ไอ้นั่นน่ะที่เขาขายกันเยอะๆอะครับ ก็ เข้าไปซื้อได้นะครับ แล้วก็ตามร้าน ร้านปลูกต้นไม้ก็ ก็มีบางร้านนะครับ เขาก็มีเอามาขายนะครับผม เพราะผมก็ผมก็ซื้อจากไปงาน งานต้นไม้ <laughs> ผมก็ไปซื้อมาเพราะว่าไปประกวดต้นไม้แล้วเขาเขาบอกต้องฉีดพี่ เขาฉีดทุกคนเลยเอา เออพอ ถ้าไม่ฉีดนี่คือ อะไรเอ่ยแปลกประหลาดนะครับ นั่นแหละครับถ้าไม่ฉีด อ่า ค่อยๆเช็ดไปนะครับผม ค่อยๆเช็ดไปอย่างระเมียดละไมนะครับผมเช็ดแรงครับใบหักขึ้นมานี่เสียดายนะฮะ ไอ้ต้นนี้ของผมเนี่ยมันเคยเคยเคยฉีดมาแล้วด้วยครับแล้วก็ เอ่อ กำลังเลี้ยงแล้วใบใหม่กำลังเริ่มสมบูรณ์ขึ้นก็จะสวยสวยแล้วนะครับไม่ฉีดมันก็สวยครับต้นเนี้ย เนี่ยไม่ฉีดมันก็สวยนะครับแล้วก็ ไหนนะใบไหนมันด่างวะ ตรงนี้เขาก็ด่างแต่มันต้อง มันต้องเอากล้องมาส่องมันแสงมันสะท้อนครับตรงนี้ก็มีใบด่างใบใบนี้ก็ด่าง ด่างด่างหลายใบอยู่ครับต่อต่อกันนะครับด่างมันด่างน้อยครับ ต้องดูอย่างนี้ด่างสามใบต่อใบบนนะครับ ชัวร์ๆเลยสามใบบนต่อแต่ใบล่าง ใบมันเก่าแล้วมองไม่เห็นนะครับแต่แต่ธรรมดาต้นนี้เขาเคยเคยด่างมาก่อนอยู่แล้วครับด่างแบบปื้นใหญ่ๆครับเขาด่างมาก่อนอยู่แล้วนี่เพิ่งกลับมาด่าง <laughs> หลังจากที่โทรมไปนานผมทำโทรมเองนะครับอ่ะ แล้วคราวนี้ เราจะมาแนะนำครับ เนี่ยครับ ไปหาซื้อกันเอาเองครับไอ้ยี่ห้อเนี่ย แมบแมบ แว็กสำหรับต้นไม้นะครับผมอ่า ราคาผมซื้อมาวันนั้นผมซื้อราคาเท่าไหร่ ปึ๊บอ้าวกล้องไม่โฟกัสอีกนะ สามร้อยห้าสิบอ่าที่ผมผมซื้อนะครับก็เป็นรูปแบบนี้วิธีใช้เขย่านะครับผม เขย่าเสร็จแล้วก็ เราต้องเปิดฝาสิครับ แล้วเวลาการที่เราจะสเปรย์เขานะครับมันเป็นสเปรย์เนาะ ผมแนะนำนะครับฉีดไกลๆนะครับอย่าไปฉีดใกล้ครับฉีดผ่านๆพอนะครับอย่าไปจี้นะครับผมมันจะไม่สวย มันจะเป็นของหลอกเลยนะครับผมอ่า อย่างเงี้ย มันจะมีมิติครับ ฉีดไกลๆครับ อ่า อันนี้นะครับ ผมเน้นว่าให้มันถูกไม่เท่ากันนะครับมันจะผมมองว่ามันมันมีมีหนักมีเบาครับผม เนี่ยครับกระป๋องเมอร์เลอร์บาร่านะครับ ฉีดไปเถอะครับ ใช้จนเบื่อครับไม่หมดหรอกในตัวเนี้ยไม่หมด รอแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่าถ้าฉีดใหม่เขาก็จะ มันก็จะมันแวบๆนี่มาก่อนเลยครับ มันแวบๆมาก่อนเลยครับแต่ต้องรอให้เอ่อเขา เดี๋ยวผมรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผม ให้เขาแห้งดีก่อนนะผมตัดภาพแป๊บหนึ่งนะผมจะพาทุกท่านมาจอดูทีละต้นเลยครับว่า มันเป็นยังไงครับผม มาครับเรามาต่อกันครับเรามาดูผลการทดลองนะครับจากที่ผมได้แว็กไปแล้วนะครับนี่ขอปรับแสงมุมกล้องหน่อยครับฟับ นี่ สวยขึ้นไหมครับ สวยขึ้นไหมครับ วิ้งวิ้งนะครับแล้วก็ใบดูมีมีมิตินะครับเนี่ยนี่ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ครับอย่างเงี้ยอย่างบางจุดเนี่ยเขายังจะมันมากไปครับลองทิ้งไว้สักวันหนึ่งนะครับผม สีมันจะมาพอดีเป๊ะเลยครับผม อ่าเนี่ยสังเกตนะครับ ใบ ปึ๊บปึ๊บ นี่ แสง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 ไม่พอ เราขึ้นนะครับผม ครับ เอ่อเนี่ยสังเกตครับ มันจะไม่ทิ้งรอยคราบน้ำคราบอะไรไว้เลยนะครับธรรมดาเราเช็ดใบมันจะมีใบ ใบจะเหลือรอยคราบน้ำจางๆอยู่ครับแต่นี่พอเราแว็กปุ๊บ เอี่ยมเลยครับ อืมเลี่ยมเรเรไรนะครับผมอ่า นี่อันนี้ก็ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้หรือเปล่าที่บอกว่ามีคราบน้ำอะฮะ ต้นนี้หรืออีกต้นหนึ่งเนี่ยครับ ไปสองต้นนี้ไม่เคยถูกแว็กเลยนะฮะนี่ ฟึบ ปึ๊บ นะครับผมนี่ มีติดด่างอยู่นะครับเกือบทุกต้นนะครับของผมนะฮะ อันนี้ น่าจะด่างเห็นชัดๆนะครับเนี่ยตัวเนี้ย แฟบ นี่ใบอ่อน ปึ๊บขึ้นด่าง สวยงามนะครับสวยงาม อ่า แต่ตอนนี้น้องรากยังเดินไม่ค่อยดีนะครับไม้แยกมาครับรากเดินไม่ดีครับผม แต่ว่าลายเจ็บชัวร์ครับว่า เอ่อที่ขอแบ่งจากเขามาครับสองต้นนี้ก็คือ มันด่างทั้งคู่เลยนะครับผมอืม นี่ ว่าสวยนะครับเนี่ยพอแว็กแล้วเนี่ยมันสวยนะครับผมสวยกว่าธรรมดานะครับผม นี่ ฟืบอ่า นี่ดูต้นนี้ก็ไม่ธรรมดานี่ โหมีมิตินะครับผมนี่ ความสวยงามนะครับผม ฟืบฟืบทิ้งไว้วันหนึ่งนะครับพี่โอ้โห แหลมเลยละครับผม นี่สำริด นะครับใบนี้โดน น้ำหนักไม่เท่ากันนะครับ ลงไปเยอะหน่อย ถ้าเป็นพรุ่งนี้มันจะสีสีจะพอดีเลยครับผม ปึ๊บโทษนะครับอ้าวหาโฟกัส อันนี้ตรงนี้สเปรย์ลงไปเยอะหน่อยนะครับผมเนี่ยถ้าได้สักใบครับ ถ้าสเปรย์สเปรย์ให้เท่าใบเนี่ยโอ้โหโฟกัสไม่จับที่ใบนี้เลยครับ โฟกัสไปไหนก็ไม่รู้ โทษนะครับปั๊บนี่อ่ะ นี่ เนียนครับเนียนตามากเลยนะครับเนียนตาครับผม นี่เนียนตาจริงๆนะครับผม สวยๆครับก็เป็นวิธีการแต่งตัวต้นไม้นะครับผมสำริด ที่ผมจับแต่งตัวไปนะครับก็ สร้างความความสวยงามเพิ่มเติมไปนะครับผม แล้วก็พอดี อย่างถ้าเป็นรอยด่างเขาจะเห็นชัดขึ้นนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นเป็นด่างนะครับก็ มันทะลุใต้ใบอะครับ สังเกตนะครับเนี่ยแต่มันติดนิดติดหน่อยครับติดติดหลายใบต่อครับก็รอลุ้นว่าเป็นแผลยาวมาเลย นี่ครับเป็นด่างนะครับแล้วก็ อย่างใบนี้ติดสองสามรอยเลยครับใบเดียวเนี่ย แสง แสงไม่ได้ มันสะท้อน <laughs> พอเคลือบแว็กมันสะท้อน แต่ตาเปล่าเห็น โอ้แม่เจ้ามองยาก นะครับอันนี้ก็จะเป็น ตรงนี้เป็นแถบสีที่วิ่งเลยครับเป็นด่างเขานะครับต้อง พอเคลือบแล้วก็ลำบากหน่อยนะฮะเนี่ยเห็นสีที่ไม่เท่ากันใช่ไหมครับ สีที่ไม่เท่ากันหลังใบนะครับอ่าข้างหน้าใบกันเป็นงั้นแต่พอดีผมเคลือบแว็กไปปุ๊บมันก็จะ ต้องตาเปล่าครับมันแวบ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  กล้องมันเล่นเล่นแสงนะครับผม นี่นะครับก็ วันนี้ก็พาทุกท่านนะครับมา ดูการแต่งตัวสำริดนะครับอ่าที่บางท่านถามในคอมเมนต์ผมว่าทำยังไงใบมันถึงมันสวยเงา เงาวาววาววาวว้าวว้าวเลยนะครับผมก็ ใช้วิธีนี้ครับผม วันนี้ผมน้องทอมแห่งช่อง สาม ที่พี่น้องก็ขอ กราบลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยครับวันนี้ ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม